Talk the Good.
ปราสาทตาเมือนตาธม ทิวเขา ที่ทอดตัวตามแนวตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นพรมแดน กั้นระหว่างประเทศไทย กับประเทศกัมพูชา คือทิวเขาพนมดงรัก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พนมดองแรก แปลว่าภูเขาไม้คาน มีจุดเริ่มต้นที่ช่องตะโก ซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตจังหวัด ระหว่าง อำเภอ โนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ กับอำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ทิวเขา ได้ทอดยาวตลอดจนไปถึงเขตอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ผ่านเขตช่องหา เข้าเขตอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ จนไปสุดที่เขตอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ผมชื่อนิวัฒน์ เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับ เกิดที่อำเภอกาบเชิง ในช่วงที่ผม อายุ 12 ปี ได้มีโอกาสไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในจังหวัดสุรินทร์ ปราสาทตาเมือนเป็นสถานที่หนึ่ง ที่ผม ได้ไปท่องเที่ยว บรรยากาศในเวลานั้น ดีมากครับ ผมได้เดินเที่ยว และได้ถ่ายรูปเก็บไว้ เลยไปอีกประมาณ 390 เมตร ก็เป็นปราสาท ตาเมือนโต๊ด เป็นปราสาทที่ก่อด้วยศิลาแลง รวมทั้ง ที่ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทเหล่านี้ ตั้งอยู่ในช่องเขาตาเมือน อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ และได้มีเรื่องราวเล่าขาน เกี่ยวกับปราสาท จากคนเก่าแก่ ในแต่ละพื้นที่ ซึ่งผม จะนำมาเล่าให้ฟัง เมื่อหลายร้อยปี ที่ปราสาทตาควาย ใช้เป็นศาสนสถาน เพื่อบูชาพระศิวะ ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ ลุงมน ซึ่งเป็นคนพื้นที่ ได้เล่าให้ฟังว่า ที่นี่ เคยเป็นสถานที่ อันศักดิ์สิทธิ์ และเคยมีพวกหมอผีเขมร มาลองวิชา สุดท้าย บางราย ต้องมาเสียชีวิตที่นี่ ตรงทางขึ้นปราสาท ชาวบ้าน ที่อยู่ บริเวณรอบๆปราสาท จะได้ยินเสียงสวดมนต์ แต่ไม่ใช่เป็นภาษาไทย ทำให้ชาวบ้านต่างผวาไปตามๆกัน บ้างก็ว่า วิญญาณของพวกทหาร ของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง และองครักษ์ ก็คงเฝ้าวนเวียนอยู่ เพราะที่นี่ เป็นดินแดนของพวกขอม จากนั้น ผมได้เดินทางไปเที่ยวต่อ ที่ปราสาทตาเมือนธม บ่ายวันนั้น ผมได้พบกับคุณป้าท่านหนึ่ง ไม่ขอเอ่ยนามนะครับ คุณป้าได้เล่าว่า ปราสาททุกที่ มีอาถรรพ์ และความเร้นลับ ผู้คนแถวนี้ต่างรู้กันดี แต่ไม่อยากจะเล่าให้ใครฟัง นอกจากคนบ้านเดียวกัน คุณป้า ได้บอกว่า มันเป็นอย่างนี้ลูก เขาว่าที่นี่ เคยเป็นที่ประกอบพิธีกรรมของพวกขอม ผมเคยได้ยินมาเหมือนกันครับป้า ครูที่โรงเรียน บอกว่า พระเจ้าชัยบรมันที่7กษัตริย์ขอมเป็นผู้สร้าง นั่นแหละ และมัน ยังใช้พวกที่มีวิชาอาคม เสกคาถากำกับไว้ ตามประตูทางเข้า ป้าได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่ป้าเป็นเด็ก น่ากลัวมากครับป้า ขอบคุณมากครับ จากนั้น ผมก็ได้มาทำงานที่กรุงเทพ ที่บริษัทแห่งหนึ่ง จนผมมีครอบครัว กระทั่งมาเกิดเรื่องที่ชายแดน จนผมเป็นห่วงญาติพี่น้อง ผมรอจนเรื่องสงบ จึงได้ขับรถไปเยี่ยมญาติพี่น้อง ที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ผมมาถึงที่สุรินทร์ ก็เกือบจะค่ำแล้ว ในคืนนั้น ผมก็ได้พบปะกับเครือญาติ ทางน้าของผม ได้เล่าว่า แถวบ้านเรา ก็มีจรวดของฝ่ายเขมรมาตก ฝ่ายไทย ก็ได้มีการตอบโต้ ทั้งทางราบ และทางอากาศ ทำให้ ทหารเขมร ตายเป็นจำนวนมาก และศพ ก็ยังคงถูกทิ้งไว้ แถวที่มีการปะทะกันเกิดขึ้น ที่ปราสาทตาควาย และแถวปราสาทตาเมือนธม มีอยู่วันหนึ่ง น้าของผม ได้ขับรถไปถึงที่ปราสาทตาควายเกือบ6 โมงเย็น ยังไม่ทันที่จะเปิดประตูรถ ก็เห็น กลุ่มทหารเขมร ใบหน้าของพวกมัน น่ากลัว เหมือนเสียชีวิตไปนานแล้ว ใบหน้า เริ่มเน่าเปื่อย มีทั้งเลือดและน้ำหนอง ไหลเต็มใบหน้า และเสื้อของมัน ก็เต็มไปด้วยดินโคลนและเลือด แกรีบกลับรถ และขับรถออกทันที พอผม ได้ฟังน้าเล่า ก็ไม่กล้าที่จะขับรถ พาครอบครัวของผม ไปยังที่ปราสาทตาควาย เช่นเดียวกับ ปราสาทตาเมือนธม รอบๆบริเวณนั้น เต็มไปด้วยศพทหารเขมร พอตกกลางคืน ก็จะได้ยินเสียง หมาของชาวบ้านบริเวณนั้น หอนกันเกลียว คนในหมู่ของบ้านผม เล่าว่า มีทหารเขมร ถูกยิงล้มตาย ศพ กระจายเกลื่อนทั่วหุบเขา และบนไหล่ทาง พวกที่เคยเข้าไปหาของป่า ได้พบเห็นศพทหารเขมร บางศพ ก็เหมือนมีสัตว์มาแทะ กัดกินซากศพ จนทำให้ชาวบ้าน ไม่กล้าออกไปอีกณเวลานี้ หลังจากผมกลับจากสุรินทร์ ผมทราบข่าวจากทางโทรทัศน์ ว่า ศพของทหารเขมร ยังคงถูกทิ้งไว้ ไม่มีใครเข้ามาเก็บ ไม่มีใครกล้านำกลับ ตามบริเวณรอบๆปราสาท โดยเขมร ได้อ้างว่า พื้นที่ ที่เข้าไปค่อนข้างกันดาร การเดินทางไปเอาศพออกมา ค่อนข้างลำบาก เพราะเป็นหุบเขา และมีป่าไผ่ ขึ้นเป็นจำนวนมาก เลยทำให้พื้นที่บริเวณแถวนั้น ที่ผมเคยไปเที่ยว ตั้งแต่เด็ก เต็มไปด้วย ภูตผีของทหารเขมรที่ล้มตาย และนี่ ก็เป็นเรื่องที่ผมกลับไปเยี่ยมบ้านที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
Talk the Good.